สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งครับ สัปดาห์นี้นะฮะพาคุณผู้ชมมากันที่สปปลาวครับกับทริปนะครับของทาง Isuzu ครับ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Press Trip นะครับจากกรุงเทพเดินทางมาถึงนี่ครับสปปลาวนะฮะเราจะได้ไปท่องเที่ยวกันนะครับที่เวียงจันทร์และก็รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะฮะของทางสปปลาวนั่นก็คือวังเวียงนะครับแต่ก่อนจากนี้นะครับเราก็คงจะต้องไปดูถึงสมรรถนะครับของรถ Isuzu V-Cross ใหม่คันนี้นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับจากผู้บริหารครับเชิญครับ
สำหรับตัว Magic Eye ตัวนี้นะครับ เรามีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นนะครับ ที่มอบความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะครับ ก็คือตัว เอ ดี เอ เอส ที่มาจากตัวอุปกรณ์ก็คือเรียกว่า ทรี ดี Imaging Stereo Camera นะครับ ตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะ detect นะครับ สิ่งของหรือว่าอุปสรรคที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็ทำให้ฟังก์ชันการทำงานของรถเนี่ยทำงานต่อไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อเราขับขี่ในสถานที่ในเมืองนะครับที่มีรถแออัดนะครับ แล้วก็มีรถเข้ามาปาดหน้าหรือว่ามาตัดหน้าเรานะครับ ฟังก์ชันที่สามารถช่วยเราเรื่องความปลอดภัยก็คือ เอ อี บี นะครับ Automatic Emergency Brake System นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ รถเราเนี่ยเบรกกระทันหัน แล้วก็ทำการเบรกนะครับให้รถเราเนี่ยหยุดไม่ไปชนรถหรือว่าอุปสรรคด้านหน้าได้นะครับ